ปัจจุบันมีลูกค้าหลายหน่วยงานมีความสนใจต้องการสร้างห้องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก พื้นที่ประมาณ สามสิบ ตารางเมตรสำหรับอุปกรณ์ ไอ ที ประมาณ สี่ถึงแปด ตู้แร็ก จังหวะดีเลยครับ วันนี้มีผู้บริหารท่านหนึ่งขอนัดเข้ามาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของเราที่ Innovation Hub แห่งนี้ เธอมีความต้องการปรับปรุงระบบ ไอ ที เดิมให้สามารถรองรับธุรกิจออนไลน์ที่กำลังเติบโต เธอต้องการห้องคอมพิวเตอร์ หนึ่ง ห้อง พร้อมระบบที่สามารถเชื่อมโยงระหว่างฝ่ายขายและฝ่ายผลิตที่โรงงานได้ เธอมาถึงพอดีเลยครับ เดี๋ยวผมขอฝากให้คุณต้นดูแลเธอต่อนะครับ
สวัสดีครับคุณมินนี่วันนี้มีอะไรให้ผมช่วยครับ
ค่ะ มินนี่กำลังมองหาอุปกรณ์สำหรับห้องคอมพิวเตอร์ขนาด สี่ถึงแปด rack ค่ะ เพื่อรองรับเทคโนโลยีในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า แล้วมินนี่ทราบมาว่าคุณต้นเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ แต่เผอิญว่ามินนี่วันนี้มีเวลาไม่มากเลยอยากจะให้คุณต้นเนี่ยช่วยแนะนำภายใน ห้าถึงสิบ นาทีได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับงั้นเราไปชม Schneider Electric Innovation Hub กันเลยครับเชิญครับ
ได้เลยค่ะ
คุณมินนี่ครับสำหรับห้อง Data Center หรือ Server Room เนี่ยเราควรที่จะออกแบบให้ได้ตามมาตรฐาน แล้วก็มีสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับคือลำดับแรกเนี่ยเราต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อธุรกิจถ้าเกิดมันไม่สามารถทำงานได้นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนำไปสู่เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆหรือที่เราเรียกว่า availability เช่น Tier Class Rated แล้วก็ระดับเป็นต้นนะครับลำดับที่สองเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงการรักษาอุณหภูมิและก็ความชื้นภายในห้อง Data Center ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐาน ASHRAE Standard นะครับโดยมีการวัดอุณหภูมิและความชื้นเนี่ยด้านหน้าของตัวตู้แร็กโดยที่อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสสำหรับความชื้นสัมพัทธ์จะอยู่ที่ สี่สิบห้า จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช ส่วนลำดับที่สามเนี่ยเราจะพูดถึงลักษณะของการจัดวางอุปกรณ์ภายในห้องนะครับให้ถูกต้องและเหมาะสมเป็นไปตามหลักกลศาสตร์ส่วนลำดับสุดท้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับก็คือว่า Data Center เนี่ยสมควรที่จะมีการประหยัดพลังงานหรือเรียกว่าเป็น Energy Saving เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Data Center โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการใช้พลังงานเป็นลำดับต้นๆภายในองค์กรนั้นๆนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนที่เราออกแบบนะครับจะมีการออกแบบเพื่อให้ตรงกับความต้องการของธุรกิจและความต้องการของผู้ที่ใช้งานให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับซึ่งไม่ทราบว่าทางคุณเบนนี่เนี่ยต้องการ Data Center หรือว่ามีขีดจำกัดอะไรบ้างเพื่อที่จะต้องการนำไปใช้งานครับ
ค่ะสำหรับห้องที่องค์กรของเราอยากได้นะคะ จะต้องตอบโจทย์หลัก สาม เรื่อง หนึ่ง เลย คือเรามีพื้นที่ให้ขนาด สามสิบ ตารางเมตร สอง สามารถรองรับอุปกรณ์ ไอ ที ยุคใหม่ได้ และ สาม เราจะเริ่มต้นใช้งาน สอง ปีแรกเพียงแค่ สี่ rack แต่ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องขยายใช้งานได้ไม่เกิน แปด rack ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ทราบว่าทาง Schneider มีเทคโนโลยีที่หลากหลาย แต่เราต้องการเทคโนโลยีที่ได้ระดับมาตรฐาน แต่ได้คุณภาพ เหมาะสมกับราคาที่สำคัญคือประหยัดไฟด้วยค่ะ
อ๋อครับผมงั้นเข้าใจแล้วครับในในความต้องการของคุณเบนนี่งั้นเชิญเข้าไปดูในห้อง demo นะครับ
ค่ะ
สำหรับเทคโนโลยีในห้องนี้นะครับตรงกับความต้องการของคุณเมนนี่เลยนะครับซึ่งประกอบไปด้วย สอง เทคโนโลยีด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับจะเป็นเทคโนโลยีสำหรับอุปกรณ์ High Density Load นะครับเช่น Blade Server หนึ่ง ยู สอง ยู Server ทำงานร่วมกับ Virtualization นะครับซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเราจะใช้เครื่องสำรองไฟนะครับรุ่น Symmetra ที่เป็นแบบ Modular Design ร่วมกับการทำงานของระบบปรับอากาศที่เรียกว่า In-Row Cooling และก็มีตัวที่เป็น Rack Containment ด้วยนะครับ สำหรับแบบที่สองนะครับจะเป็นเทคโนโลยีสำหรับ Low Density ถึง Medium Density นะครับซึ่งโดยที่ของเราเนี่ยจะเป็นเครื่องสำรองไฟหรือ ยู พี เอส รุ่น Galaxy วี เอส นะครับใช้งานร่วมกับ Room Cooling นะครับซึ่งคิดว่าแบบนี้เนี่ยจะเหมาะสมกับ Data Center ของคุณเมนนี่ครับ จาก Data Center แบบนี้นะครับผมได้มีการออกแบบนะครับดีไซน์เพื่อให้มันเหมาะสมนะครับโดยประกอบไปด้วย Layout ห้องที่รองรับ สี่ถึงแปด Rack นะครับมีระบบปรับอากาศที่เป่าใต้พื้นนะครับมีการทำ ซี เอฟ ดี Simulation เพื่อให้แน่ใจว่าระบบปรับอากาศของเราเนี่ยเพียงพอในการใช้งาน รวมไปถึงระบบ Management EcoStruxure ไอ ที รวมไปถึง ซี ซี ที วี นะครับระบบ Access Control และระบบป้องกันไฟไหม้ Fire Suppression System ครับ
อืมค่ะ แล้วคุณต้นคิดว่าเทคโนโลยีแบบไหนที่เหมาะสมกับการใช้งานขององค์กรมินนี่มากกว่าเหรอคะ
จากการประเมินดูแล้วเนี่ยพบว่าแบบที่สองนะครับจะเหมาะสมกับองค์กรของคุณเพนนี่มากๆนะครับเนื่องจากว่าลักษณะของการลงทุนด้วยการใช้งานด้วยเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วครับถ้าเกิดเราไปดูแบบที่หนึ่งเนี่ยแบบนั้นเนี่ยก็คือจะมีลักษณะการลงทุนที่สูงกว่าแบบที่สองเป็นจำนวนหลายๆเท่าเลยครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับ
แล้วเทคโนโลยี Rack Containment ที่คุณต้นแนะนำดีอย่างไรและจำเป็นมากแค่ไหนสำหรับองค์กรเหรอคะ
ตัว Rack Containment เนี่ยใช้ในการแยกลมร้อนลมเย็นออกจากกันนะครับสิ่งที่ได้ก็คือเราจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบปรับอากาศได้รวมไปถึงการประหยัดพลังงานนะครับที่จะเกิดขึ้นในห้อง Data Center นะครับตัว Rack Containment ตัวนี้นะครับเวลาเรานำไปเลือกใช้เนี่ยเราจะใช้กับ High Density เยอะๆมีความร้อนเยอะๆนะครับสำหรับ Schneider Electric เองแล้วเนี่ยเรามีอุปกรณ์ชุดนี้สองลักษณะลักษณะหนึ่งเรียกว่า Eco Aisle นะครับ และอีกลักษณะหนึ่งเรียกว่า HyperPod ครับ
อืม แล้วอย่างเครื่องสำรองไฟเทคโนโลยีล่าสุดอย่าง Galaxy วี เอส ล่ะคะ
ตัว Galaxy วี เอส เนี่ย ทางเราก็มีตัว Product อยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ คุณมินนี่ครับ ตัวนี้จะเป็น Galaxy วี เอส นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Schneider Electric นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีขนาดตั้งแต่ สิบ เค วี เอ ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เค วี เอ นะครับ โดยตัวมันเองนะครับ ภายในเนี่ยจะถูกดีไซน์เป็น module design นะครับ ซึ่งมีอินเวอร์เตอร์เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ทาง Schneider ได้คิดค้นแล้วก็จดสิทธิบัตรไว้นะครับ โดยตัว Galaxy วี เอส เองเนี่ยเราสามารถใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมแบตเตอรี่ ช่วยให้เราสามารถปรับปรุงพื้นที่เนี่ยให้ใช้งานลดลงใน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบาลงจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาเรานำไปเลือกใช้ตัว Galaxy วี เอส กับโหลดต่ำๆเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ แล้วก็มี reliability สูงด้วยนะครับ
คุณต้นคะ
ครับผม
ระบบ ไอ ที ในองค์กรเนี่ย นอกเหนือจากห้อง Data Center แล้ว ทางเรายังมี Distribute ไอ ที ที่อยู่ตามหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในอาคารหรือว่าทั้งโรงงานผลิตที่บางปู แต่เผอิญทางเรามีทีมงาน ไอ ที ที่ค่อนข้างจำนวนจำกัด ดังนั้นเลยอยากทราบว่าทาง Schneider Electric มีเทคโนโลยีที่จะทำให้ระบบการจัดการเข้าถึงง่ายขึ้นไหมคะ
มีครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นคำถามยอดฮิตเลยในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Schneider Electric มีเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับ เพื่อช่วยแก้ปัญหาในเรื่องระบบ Management และก็ Monitoring ตัวนี้เราเรียกว่า EcoStruxure ไอ ที ซึ่งเป็นระบบเก็บข้อมูล Cloud Base นะครับ แล้วก็เราสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันเนี่ยได้บนมือถือนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถทำให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบข้อมูลภายในห้อง Data Center เนี่ยได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ แล้วเราก็ยังสามารถใช้งานได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ถือเป็นแอปพลิเคชันที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
คุณมินนี่ครับ หลายองค์กรเนี่ยได้นำเอา EcoStruxure ไอ ที เนี่ยไปเป็นผู้ช่วยในการบริหารจัดการ Data Center รวมไปถึงการวางแผนเพื่อเพิ่มอุปกรณ์ภายในอนาคตด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณต้นมากเลยนะคะ ที่พาทัวร์ Schneider Electric Innovation Hub โดยเฉพาะแนะนำเทคโนโลยีอย่าง EcoStruxure ไอ ที
ครับผม
ค่ะ ทีนี้เวลาที่เรามีปัญหาเราก็ไม่จำเป็นต้องติดต่อ ไอ ที Manager เพราะว่าคำตอบทุกอย่างอยู่บนโทรศัพท์มือถือของเราแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ ทาง Schneider Electric Innovation Hub ยินดีต้อนรับคุณเมนนี่ และต้องขอขอบคุณมากครับ
ได้คำตอบชัดเจนแล้วครับสำหรับห้องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก พื้นที่ไม่เกิน สามสิบ ตารางเมตร วางอุปกรณ์ ไอ ที ไม่เกิน แปด ตู้ rack พร้อมระบบ EcoStruxure ช่วยให้เราสามารถบริหารจัดการทุกระบบผ่านคลาวด์ด้วย Mobile Device ของเราเอง จากทุกที่ทุกเวลา หากสนใจแวะเข้ามาชมที่ Innovation Hub แห่งนี้ได้เลยครับ